กระบะ4ประตู4ประตูที่สวยนะครับตัวนี้จัดทรงสวยๆแล้วและบอกเลยว่าเลขไมล์โคตรน้อยเห็นแล้วต้องว้าวแล้วก็บอกเลยว่าไมล์โคตรน้อยไมล์60,000กว่าโลนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไง สวัสดีครับเจอกันเช่นเคยนะครับกับเป้นะครับวิศวะฝ่ายขายรถกระบะมือ2เกรด A สวยๆนะครับคัดกระบะสวยๆจัดทรงลงล้อหล่อๆนะครับหล่อเท่น่าใช้รายได้ 15,000 16,000นะครับใครรู้ตัวทำงานบริษัทอายุงานเกินปีนะครับผ่านโปรแล้วนะครับบอกเลยว่ามาออกไปเลยนะครับจัดได้นะครับคนเดียวง่ายๆผ่านแน่นอนนะครับคันนี้ผมบอกเลยว่า ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับใครสนใจ add ไลน์มาทักมาได้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้4ประตูนะครับ cab four ตัวนี้สีขาวนวลๆไฟหน้า multi-reflector นะครับไมล์หลักหมื่นตรวจสภาพรถให้พร้อมๆนะครับตัวนี้เกียร์ manual 6 speed นะครับสวยน่าใช้ทะเบียน3ขจ2153ครับจัดทรงลงล็อกโคตรสวยโคตรงามสภาพกิ๊บๆนะครับสีขาวนวลๆนะครับขับไปเนี่ยบอกเลยว่าสาวเหลียวมองแน่นอนนะครับขาวดูดีมีออร่าผ่อนเบาๆประมาณ 7,000 บาทนะครับ6,900 7,000 เท่านั้นนะครับราคาเบานะครับซื้อสดก็ได้จัดเก็บก็ได้ครับราคาสดนะครับอยู่ที่ 399,000ครับราคาดีรถปี 19 ด้วยปีใหม่นะครับรถ 5 ปีเองนะครับ รถ 5 ปีสวยน่าใช้แบบนี้ไปบอกเลยว่าไม่ใหญ่พลาดกันนะครับแล้วดูนะครับความสวยความหล่อของเขานะครับคันนี้อย่าเป้แถมโปรให้นะครับ1เลยนะครับรถเดิมๆนะครับประกันเครื่องเกียร์1ปีนะครับฟรีให้เลยนะครับซ่อมศูนย์ด้วยนะ1ปีหรือ2โลซ่อมศูนย์นะครับเข้าศูนย์เข้าอู่ใกล้บ้านได้เลยใครสนใจอีสวยแบบนี้นะครับ รายได้แค่ 15,000ก็ออกได้นะครับ 15,000ออกได้ขออย่างเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรอายุงานถึงปีแล้วครบแบบนี้หรือผ่านโปรแล้วมาได้เลยครับจะผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรนะครับขอให้รายได้ประมาณ 15,000ออกได้นะครับคันนี้สภาพสวยสภาพเดิมนะครับและดูนะไฟหน้าที่สวยวันนี้ multi-reflector นะครับ กระจังหน้าตัวนี้โครเมียมสวย2ชั้นเขี้ยวคว่ำนะครับทะเบียนสวยโครงสร้างเดิมสวยงามครับและที่สำคัญไปบอกเลยนะว่าคันนี้รถมีการตรวจสภาพให้พร้อมแล้วนะครับ มีสติ๊กเกอร์ติดให้เรียบร้อยแสดงว่าคันนี้ตรวจมาแล้ว273รายการนะครับไม่เป็นช่วงล่างระบบไฟทุกอย่างของแล้วก็ อุปกรณ์ทุกอย่างตรวจให้หมดแล้วโครงสร้างเกรด A เดิมๆเลยรถสวยพร้อมเข้าประกวดนะครับ ราคาดีแบบนี้ไปบอกเลยว่าห้ามพลาดขาดนะครับไมล์น้อยสวยน่าใช้รถมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับรถสวยทรงสวยนะครับแม็กสวยๆแบบนี้แต่งมาให้พร้อมๆนะครับเรียกว่าแม็กของเมลด้วยระบบเบรก ABS ล้อหน้าดิสเบรกนะครับล้อหลังเป็นดรัมเบรก cab four แบบนี้สีขาวตัดกับฟิล์มสีดำหล่อจริงสวยจริงนะครับที่สำคัญตรวจรถให้แล้วจากนะครับนี่รถด้นใจสภาพพร้อมๆแบบนี้นะครับตรวจให้พร้อมให้ครบนะครับ และราคาก็ดีด้วย 399,000 ครับจะซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับโทรมาคุยกันได้เลยนะครับเบอร์ 0947894848 นะครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันก่อนนะครับแล้วก็มาดูที่โครงสร้างและดูภายในกันแล้วมาดูห้องเครื่องกับเลขไมล์กันออปชั่นมีอะไรบ้างป่ะไล่ดูรอบคันนะครับตัวกระจกต่างๆเนี่ยสภาพเดิมไม่แตกไม่ร้าวติดฟิล์มขนาด 80 มาให้ครบๆนะครับสีสันที่วันรถนะครับสภาพเดิมขาวๆหล่อๆนวลๆไฟเบรกไฟถอยทุกอย่างใช้งานได้ปกติท้ายหล่อๆทรงสวยนะครับกระบะตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าขึ้นลงสะดวกใช้งานสบายนะครับ ตัวนี้มีการเปลี่ยนท่อมาแล้วนะครับท่อเปลี่ยนมานะครับ เสียงหวานๆนะครับ เสียง ประมาณนี้นะครับ เสียงหวานหน่อยนะครับ เสียงหวานนะครับ เสียงหวานไม่ดังนะครับ มาแกะท้ายให้ดูนะครับแม็กไลเนอร์สภาพใสสภาพเอี่ยมใครรู้ตัวว่าเงินเดือน 15,000จัดมาเลยครับนี่ครับสภาพเดิมสวยตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมครับ แม็กไลเนอร์สภาพกริบนะครับไม่ได้บรรทุกแน่นอนแบบนี้นะครับช่วงล่างหนึบๆแน่นๆนะครับท้ายเดิมๆนะครับท้ายเดิม body เดิมสวยนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ซีลเดิมนะครับนี่ซีลทั้งอย่างนี่เห็นไหมซีลเดิมแบบนี้ ซีลแนวเดิมๆนะครับ ท้ายเดิมนะครับนี่ดูได้เลยเดิมๆแบบนี้ตรวจเช็คให้หมดแล้วรถนะครับเกรด A มาตรฐานนะผมบอกเลยนะครับให้ดูช่องล่างนะครับท่อเดิมยางอะไหล่อยู่ครบนะครับแหนบจะเป็นแหนบผ้าอยู่ใต้เพลานะครับสภาพสวยเดิมนะใครสนใจคันนี้ติดต่อหาไปได้นะครับ ลอง test ได้เราขับได้ หรืออยู่ต่างจังหวัดอยากได้ไปใช้นะครับ ซื้อให้ลูกซื้อให้หลานนะครับ ผมบอกเลยว่าออกได้ทั่วอาชีพขายก๋วยเตี๋ยวนะครับขายของตลาดนัดร้านของชำของชำร่วยทุกอย่างนะครับ ขอมีรายได้ชัดเจนอาชีพชัดเจนออกได้แน่นอนนะครับคันนี้สภาพสวยพร้อมใช้แม็กขอบ 18 สภาพสวยนี่ครับรถหล่อๆสวยๆแบบนี้เปอยากให้ได้ไปใช้กันนะครับสภาพสวยเดิมราคาเดิมๆรถการันตีให้เลยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำต่อรถแน่นอนนะครับถ้าเจอนะครับผมบอกเลยว่ารับซื้อคืนเป็นจำนวนที่ราคาขายเลยนะครับซื้อ 400,000 ขาย 400,000 ตัดก็จ่าย 400,000 เลยถ้าเจอนะครับเปิดให้ดูโครงสร้างก่อนเดี๋ยวเปิดให้ดูโครงสร้างนะเปิดทุกจุดเลยนะครับเดี๋ยวไล่ดูกันนะครับสภาพเดิมสวยจริงนะครับงามจริง รถเดิมนะครับเราขายรถเดิมนะ มาเดี๋ยวมาดูการฝั่งนี้นะครับเปิดให้ดูนะครับเปิดให้ดูด้านในนะครับ หูจับจะเป็นดำด้านเนาะนี่ดำด้านมีกุญแจไขล็อกได้นะครับกุญแจเป็นดอกไขนะ โครงสร้างครับมาดูกันต่อเปิดให้ดูเลยนะครับ เม็ดอาร์สปอต เดิมนะครับนี่เดิมๆเห็นไหม เม็ดอาร์สปอตเดิมๆแบบนี้นะครับนี่โครงสร้างสวยจะเก็บรอยต่อโครงสร้างเดิมครับส่องดูด้านในนะครับเหล็ก3ชั้นนะครับนี่ประกบกันชัดเจนแบบนี้นี่เดิมแน่นอนนะครับเดิมๆหัวนงหัวน็อตไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับสภาพสวยเดิม สีสันสวยเดิมงามนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ใครสนใจคันนี้โทรมาได้นะครับ 0947894848 นะครับ ดูนะครับ Airbag ก็มีครบซ้ายขวา ที่เก็บของเก็บในเรื่องของความจริงก็มีให้พร้อมกับนะครับ พร้อมกับตัวที่เป็นช่องเผาเลยหรือช่องควันบุหรี่ไว้เสียบไฟก็มีให้ครบนะครับเอกสารอยู่ครบนะครับตัวนี้เอกสารเดี๋ยวใส่ให้นะน่าจะมีการถอดล้างสปานะเคยแกะออกไปนะครับภาพสวยเดิมครบๆนะครับรถสวยมากโครงสร้างเดิมเบาะผ้านะครับเบาะผ้าข้อดีคือไม่อมซับความร้อนนะครับนี่เป็นไงแต่งสวยทรงสวยเลยนะครับกว้างมากใหญ่มากนั่งสบายขับสนุกนะครับขับมันเลยนะตัวนี้นะครับ และดูโครงสร้างด้านหลังครับเป็นไงเบาะหลังนะครับนี่สายโบสายเบลมีให้ครบโปร่งกว้างน่าใช้สบายๆแบบนี้ ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ 0947894848 ครับ โครงสร้างสภาพเดิม layer 4เท่ากันทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เป็นไงเม็ดอาร์คไล่ดูเลยครับ เดิมๆนะครับ ไล่ดูเลยนะครับ ตัวเช็คให้หมดแล้วนะครับ เดิมๆนะ สภาพสวยนะครับ สีขาวสวยเนียนตานะครับ ตะเข็บรอยต่อโครงสร้างดูสิครับ นี่เดิมๆเหมือนกันนะครับซีจะแนวเดิมแท้ครับ นี่นะครับซีลเดิมแท้เป็นแบบนี้เท่านั้นนะครับ แม็กสวยยางสวยยางหล่อนะครับยางเป็นตัวยางสีดำเนาะแล้วก็จะมีตัวสื่อสีขาวสวยมากนะครับ เป็นยางทรงเรซินเลยนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็เดิมอยู่แล้วนะครับ เดิมอยู่แล้วนะ คราวนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ด้านในนะครับเมื่อกี้ดูไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ ไปดูกันที่ด้านในครับ ด้านหน้ามีอะไรให้บ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตรงแผงประตูเนาะกระจกตรงนี้นะครับ กระจกปรับไฟฟ้า4บานนะครับ ตัวล็อกกระจกก็มีให้นะครับ ตรงนี้นะล็อกกระจกมีให้ครบนะครับ ล็อกได้นะ แล้วก็กระจกไฟฟ้าออโต้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ มาแต่สตาร์ทเนี่ยอาจจะต้องก็คือ เหยียบนะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวกุญแจสตาร์ทแบบนี้นะครับ สตาร์ทติดเลยนะครับไมล์68,000 โล ไมล์68,000 โลนะครับ ไมล์68,000 โลนะครับ สภาพสวยเดิมนะครับ FM AM มีให้นะครับขึ้นสูงเสียงดังกระหึ่มนะ ฟังก่อน เป็นไง สวยกริบเลยนะครับ เอาไปใส่ตรงใส่จอได้ตรงนี้นะครับ ไมล์68,000 โลนะครับ แถมประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีนะครับ ฟรีเลยแอร์เย็นฉ่ำนะครับโหเย็นแรงมากเย็นไปเย็นเย็นเย็นหนาวนะครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์ manual เกียร์กระปุกเนาะ6 speed สวยจริงน่าใช้นะครับขับสนุกขับมันนะครับถุงซีลหุ้มยังอยู่ดูดิครับ จากป้ายแดงเลยนะ สวยกริบนะครับรถมือเดียวนะครับ พอฉุกเฉินขอทางใช้งานได้ปกติทุกอย่างดูดิครับเป็นไง สวยจริงนะครับ เอาง่ายเอาไปใช้งานกันนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ
Let me count the ways นะคะจาก Natural ค่ะ
รอบเครื่องปกติไม่มีแกว่งอะไรนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ตอนนี้ 4 โมงกับอีก 49 นาทีนะคะวันนี้เพิ่งไลฟ์
คราวนี้เดี๋ยวเป้พาไปดูในส่วนของห้องเครื่องโครงสร้างบ้างนะครับ
ของเรานะคะ
สภาพสวยดีไซน์หล่อๆนะครับ
อยู่แล้ว
กิ๊บๆเลย
เป็น
มาไปดูกันนะเปิดฝาเครื่องก่อนปึ๊บ
มา
ไปดูนะครับ ไปดูกัน เครื่องเดินเงียบปกตินะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันเลย สภาพสวยกริบนะครับ สภาพสวยกริบเลยคันนี้ ก่อนดูฝาหน้าเครื่องนะ หรือเดี๋ยวให้ไปดูก่อนว่าเสียงครอบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบท่อแบบนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้ได้นะ เปลี่ยนให้ได้ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ฟังเสียงท่อก่อน เห็นไหม ถ้าไม่ชอบท่อไม่ชอบท่อเดิมบอกได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้ไม่ต้องห่วงนะครับก็เป็นท่อแต่งเนาะแต่รถเครื่องเดิมนะเครื่องไม่มีแกะไขหรือว่าอะไรเลยนะครับตรวจสภาพให้แล้วนะครับเพราะถ้ารถแต่งมาตรวจไม่ผ่านแน่นอน แล้วดูนะครับเครื่องเนาะเดินเงียบปกตินะครับเครื่อง 1,900 นะครับตัว S 1.9 ปีนะครับ19ด้วยสภาพสวยเดิมนะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับแผ่นพวงเพจอยู่ครบๆแบบนี้นะครับการตรงคันหน้าแก้มต่างๆดูเลยครับสภาพเดิมสวยนะครับนี่เดิมๆนะครับ ระบบแบบทุกอย่างนะครับเปลี่ยนให้หมดนะครับของเหลวเปลี่ยนพร้อมนะครับเดี๋ยววันที่ลูกค้ารับรถนะผมบอกเลยเปลี่ยนให้หมดจากการให้ดูแลให้นะครับ สภาพพร้อมใช้ลูกค้าเริ่มต้นจากเราไปเลยเริ่มศูนย์จากเราเลยนะครับเปลี่ยนให้หมดคันหน้าโครงสร้างนะครับสภาพเดิมสวยนะครับนี่แก้มเดิมสภาพเดิมแบบนี้นะครับฝาเดิมซีลเดิมครับสภาพสวยนะครับซีลเดิมสภาพเดิมนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์คำเตือนนี่ครับแสดงว่าคันนี้ฝาเดิมนะครับข้อมูล การบำรุงรักษานะครับของเครื่องยนต์ RZ นะครับ RZ4 เนี่ยตัวนี้นะครับจะบอกว่าเปลี่ยนของเหลวเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกหมื่นโลนะครับเบอร์อะไรบ้างไส้กรองไส้น้ำมันเครื่องกรองอากาศนะครับบอกหมดเลยเห็นไหมครับครบแบบนี้นี่คือฝาเดิมฝาแท้นะครับไม่มีเปลี่ยนนะครับเครื่องเดินเงียบปกติดูได้เลยนะครับนี่เครื่องเดินเงียบปกติแบบนี้นะครับ หม้อน้ำเดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมหมดของเหลวทุกอย่างเปลี่ยนน้ำมันพาวเวอร์นี่ครับก็เปลี่ยนให้หมดนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับดูแลให้จัดการให้นะครับเป้เป็นช่างอยู่แล้วครับผมบอกเลยนะครับกระบะผ่อนประมาณ 7,000 ได้4ประตูไปใช้โคตรคุ้มนะครับได้4ประตูเกมมันนวลหล่อๆนะครับสีขาวแคปโฟแบบนี้เป้บอกเลยว่าไม่ยุบไม่ควรพลาดนะครับ และที่สำคัญแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปี 20,000 โลนะครับซ่อมศูนย์นะ สำหรับอายุรถไม่เกิน10 ปีเป้แถมให้ได้นะครับฟรีนะครับแถมย้ำว่าแถมฟรีนะครับไม่ได้คิดตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับสนใจนะครับโทรมาได้นะครับ094 789 4848 แล้วก็บะสวยพร้อมใช้4ประตูงามๆหล่อๆแบบนี้นะครับ รายได้ 15,000 พนักงานบริษัทราชการต่างๆนะครับออกได้หมดเลยนะครับขายโต๊ะก๋วยเตี๋ยวนะครับออกได้เบเกอรี่มีร้านหน้าร้านให้ตรวจสอบออกได้หมดนะครับทุกอาชีพเลยทำได้ส่วนทำนาก็ออกได้ครับสนใจเอาใช้งานนะครับติดต่อหาไปได้นะครับเบอร์ก็094 789 4848 ครับ สำหรับใครที่สนใจกระบะ4ประตูตัวเตี้ยจากโซนล้อที่สวยแบบนี้นะครับปี 19 ไมล์ 68,000 โลตรวจสภาพให้พร้อมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ฟรี 1 ปี 20,000 โลซ่อมศูนย์ครับ add LINE ID ทักมาได้เลยนะครับ 094 789 4848 นะครับรถสวยพร้อมใช้ปี 19 นะครับหล่อๆสวยๆแบบนี้ไปบอกเลยว่าห้ามพลาดรายได้ 15,000 ออกได้เพราะผ่อนแค่ 7,000 นิดๆเองนะครับประมาณ 7,000 นะครับประมาณ 7,000 นะคันนี้ราคามา 399,000 สวยถูกคุ้มค่าน่าใช้ใครสนใจติดต่อมาได้นะครับ 094 789 4848 ครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วโทรหาเป้นะครับมาลอง test ได้เราขับได้ที่เพชรยนต์นะครับนึกถึงเป้เลยเป้รถกระบะมือสองเกรด A แบบนี้นะครับเป้จัดให้เลยนะครับรถสวยพร้อมใช้ถูกใจแน่นอนนะครับรับประกันความเดิมนะครับหรืออยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้เหมือนกันเดี๋ยวไปเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ ไปเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับ รับประกันเลยลูกค้า แล้วใช้สวยแน่นอนแบบนี้นะครับ